เช็คสิทธิ์เกษตรกร www.เยียวยาเกษตรกร .com หลายคนได้เงินแล้ว 5,000 บาท รีบตรวจสอบสถานะเลย สวัสดีค่ะสองใจกระจายข่าวคลิปนี้นะคะ ก็มีข่าวดีจะมาบอกเกี่ยวกับเยียวยาเกษตรกร หลายคนได้รับเงินแล้ว 5,000 บาท ก่อนจะไปรับฟังข่าว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งที่ช่องสองใจกระจายข่าวเพื่อติดตามข่าวสารครั้งหน้า เราไปฟังรายละเอียดกันเลยค่ะ อย่าลืมตรวจสอบสถานะรับเงิน 5,000 บาท www.เยียวยาเกษตรกร .com เช้านี้หลายคนได้รับเงินแล้ว ย้ำเกษตรกรที่ถูกตัดสิทธิ์สามารถลงทะเบียนเพื่อรักษาเงินได้ จากกรณีการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 25 เมษายน 63 มีมติเห็นชอบการดำเนินโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคไวรัสโควิด-19 รายละ 5,000 บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา 3 เดือน ตั้งแต่พฤษภาคมถึงกรกฎาคม 2563 รวมวงเงินของโครงการ 150,000 ล้านบาท โดยเริ่มทยอยโอนเงินผ่านธกส.ทุกสาขากว่า 1,200 สาขาทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม 63 ที่ผ่านมา วันละประมาณ 1 ล้านราย ไม่เว้นวันหยุดราชการตามที่ข่าวเสนอไปแล้วนั้น ล่าสุด ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เผยว่า เกษตรกรที่ถูกตัดสิทธิ์เงื่อนไข เนื่องจากขาดการยืนยันสิทธิ์ติดต่อนาน 3 ปี และกลับมาขึ้นบัญชีได้ใหม่อีกรอบเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม ขณะนี้มี 1 ล้านราย ในจำนวนนี้เป็นกลุ่มเกษตรกรที่ยังไม่ได้ทำการเพาะปลูก เนื่องจากประสบปัญหาภัยแล้งต้องรอเข้าสู่ฤดูฝน ที่ปีนี้ล่าช้ากว่าทุกๆปี สำหรับกลุ่มนี้สามารถมาลงทะเบียนรักษาสิทธิ์ได้จนถึงวันที่ 15 กรกฎาคม หลังจากเพาะปลูก 15 วัน สามารถแจ้งไปยังหน่วยงานของกระทรวงเกษตรที่อยู่ในพื้นที่รับรองตัวตน กลุ่มนี้จะได้รับเงินเยียวยาครั้งเดียวรวม 15,000 บาท อย่างไรก็ตามเกษตรกรสามารถยื่นอุทธรณ์เพื่อขอรับสิทธิ์กับหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตร หรือเข้าไปในเว็บไซต์ของกระทรวงเกษตร www.moac.go.th กลุ่ม 2 ที่ขึ้นทะเบียนตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 พฤษภาคม หลังพิจารณาแล้วแต่ถูกตัดสิทธิ์ สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ตั้งแต่วันที่ 31 พฤษภาคมถึง 5 มิถุนายน โดยมีนายอนันต์สุวรรณรัตน์ ปลัดกระทรวงเกษตรเป็นประธานพิจารณา ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐออนไลน์ และเป็นกำลังใจให้พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ และเป็นประโยชน์ในครั้งหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สองใจกระจายข่าวต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ